มาแล้วครับ ขบวน สองห้าเจ็ด นะครับ เคลื่อนขบวนออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวขบวน สองห้าเจ็ด นะครับ ที่วิ่งมาทางประธานนะครับ จะเข้าประแจที่หมายเลขสิบนะครับ ในย่านชุมทางหนองปลาดุกเพื่อเข้าสู่ ทางรถไฟสายตะวันตกนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนทางเข้าทางด้านซ้ายมือของจอนะ ซ้ายมือของจอนะครับ จะเข้าที่ประแจหมายเลขสิบนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนที่ประแจหมายเลขสิบแล้วนะครับ วิ่งทางประธานมานะครับ เข้าทางรถไฟสายตะวันตกนะครับนี่นะครับ เปลี่ยนจากทางประธานเข้าทางรถไฟสายตะวันตกแล้วนะครับ สำหรับขบวน สองห้าเจ็ด นะครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom สี่หนึ่งสามศูนย์ นะครับนี่นะครับ Alsthom สี่หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ทำขบวน สองห้าเจ็ด นะครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ